สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนพ้อกันกับรายการอีสานพาสวบครับมื้อนี้เสนอยำหมึกสายแปดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยปลาหมึกข่อยสดๆเลย อือหือดูดิ น่ารับประทานไหมล่ะ กับน้ำปลาร้าแซ่บเลยเห็นบ่นี่ อือหือ อืม อือหือ กรอบมากอืม อือหือ มา อืม มันกรอบมากอืม มา อือหือ ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม อือหือ อืม กลมกล่อม อือหือ น้ำก่อน อ่า เนสเล่เพียวไลท์นี่แหละ อ่า ทุกหยดสดชื่นอีหลี เนสเล่เพียวไลท์เขามีกิจกรรมลุ้นทองพร้อมเด้อพี่น้องกินแล้วดื่มแล้วอย่าเฝ้าทิมขวดเด้อเดี๋ยวคอยสิบอกวิธีลุ้นทองง่ายๆ
ง่ายๆ เพียงพี่น้องแอดไลน์ Nestle Pure Life หรือสแกน คิว อาร์ Code ข้างขวดใครที่แอดไลน์ใหม่ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นกรอกเลข สิบสาม หลักลงไปนะครับห้า point เท่ากับ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นทองนะครับผม หลังจากนั้นพี่น้องก็เข้าไปแลกสิทธิ์ที่หน้าลุ้นรางวัลได้เลยจ้า
อย่าลืมเด้อพี่น้องครับผมสดชื่นแล้วก็ยังได้ลุ้นทองคำหนึ่งสลึงนะครับผมแจกทุกสัปดาห์พี่น้องครับร่วมสี่สิบรางวัลนะครับเนื่องพี่น้องมีขวดน้ำเนสเล่เพียวไลท์สามขนาดนี้เพราะว่าจะเป็น ศูนย์จุดสามสาม ลิตรนะครับผม ศูนย์จุดหก ลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรเด้อพี่น้องเด้อรีบไปร่วมสนุกกันเด้อพี่น้องฝ่าวๆเด้อมันสิบ่ทันหมู่จวดเพชร
สามารถติดตามรายละเอียดและประกาศรางวัลได้ที่ Facebook และ ไลน์ Nestle Pure Life ได้พี่น้องเด้อ
ทุกหยดสดชื่นอีหลีเนสเล่เพียวไลท์บ่ได้โฆษณาเด้นี่